สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเอฟเฟกต์กีตาร์โปร่งนะครับ ตัวหนึ่งนะครับก็คือ Zoom A3 นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ออกมานานแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์สำหรับกีตาร์อะคูสติกโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเจ้า Zoom A3 นะครับ เผื่อใครจะหามาลองนะฮะ ก็นะครับ Zoom A3 เป็นเอฟเฟกต์จำลอง body กีตาร์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ กีตาร์ประเภทพวก modulation ต่างๆ พวก reverb นะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งเสียง reverb chorus flanger tremolo ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการเล่นนะครับ แล้วก็จำลอง body กีตาร์ต่างๆ หลายๆ ทรงหลายๆ แบบนะครับ ก็เรามาว่ากันเลยสำหรับ Zoom A3 นะครับ ในส่วนแรกก็คือเดี๋ยวจะว่ากันเรื่องของ ทางกายภาพของมันทั้งหมดนะครับ ปุ่มปรับต่างๆนะครับ ช่องการเชื่อมต่อต่างๆว่า มีอะไรบ้างนะครับผม โอเค เริ่มกัน จาก จุดแรกก็คือ Input นะครับผม ด้านข้างนี่นะครับ เขียนว่า Pick up in นะครับ ก็คือว่าเสียบกีตาร์เข้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีให้เลือกชนิดของ Pick up ที่เราเสียบเข้าไปนะครับผมก็เป็น Piezo เป็น Magnetic แล้วก็เป็น Flat Pick up นะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้ เป็น Piezo นะครับ ก็ปรับมาที่ Piezo นะฮะ สำหรับใครใช้แบบไหนก็เลือกเป็นแบบนั้นนะฮะ ต่อมาด้านบนนะครับ อันนี้เป็นช่อง Mic In นะครับ แล้วก็มาเป็นเรื่องของ Power นะครับ เสียบอะแดปเตอร์นะครับตรงนี้ แล้วก็ สวิตช์เปิดปิดจะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ก็คือ on off แล้วก็ eco นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวหนังสือมันลางนิดนึงนะฮะ eco คือเมื่อเราใช้ถ่านนะครับ ให้เราปรับมาที่ eco นะครับ มันก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ช่วยให้เราสามารถใช้ถ่านได้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็มาเป็นเรื่องของ ground lift นะฮะ ใช้สำหรับ ตัดเสียงรบกวนกรณีเกิด ground loop นะครับ ต่อมาก็เป็น output แบบ XLR นะครับผมสำหรับ ใครที่จะเชื่อมต่อ แบบ XLR เหมือนกับเป็น DI box ในตัวนะครับ ก็คือเสียบกีตาร์เข้าตรงนี้ แล้วก็ออกทางนี้ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราเอา output มาออกเป็นโมโนนะครับผมในช่อง output ด้านข้างนะครับ ใครจะต่อเป็นสเตอร์ก็ได้นะครับ ใช้ 2 เส้นนะครับ ต่อเป็นสเตอริโอนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตเป็นโมโนนะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มด้านบนนะฮะจะเห็นว่ามีรายชื่อเห็นไหมครับ เหมือนกับชื่อของทรงกีตาร์นะครับ ชื่อ body กีตาร์ทรงต่างๆนะฮะ ในส่วนนี้ให้เราเลือกนะครับว่ากีตาร์ที่เราใช้นะครับ เป็นทรงอะไรนะครับ ที่เราจะใช้เสียบเข้ามาในตัวมันนะฮะ ใครใช้ Dreadnought ก็ปรับที่ Dreadnought นะครับ ต่อมาลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ EQ นะครับ ให้มาทั้งหมด 3 band นะครับ เบสกลางแหลมนะฮะ โอเค ปุ่มนี้นะครับ ใช้สำหรับ blend นะครับ blend ถ้าเราปรับมาด้านสุด ด้านซ้ายสุดเนี่ยก็คือจะเขียนว่า dry นะครับ ก็คือว่าเสียงของกีตาร์ที่ผ่านจากเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะคือเสียงกีตาร์เปล่าๆเหมือนไม่ผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าเรากลับปรับมาอีกด้านหนึ่งก็คือเสียงกีตาร์ของเราทั้งหมดก็จะผ่านเจ้าตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้ 100% นะฮะ ซึ่งเราสามารถ blend ได้ เราจะอาจจะเอาเสียงจากเอฟเฟกต์ 40% หรือว่าเอา 80% ซึ่งตรงนี้และก็แล้วแต่เรานะครับ ต่อมาเป็น Mic In นะครับสำหรับเช็คสัญญาณ Input ของไมค์นะครับในกรณีที่เราต่อไมโครโฟนเข้ามาที่ตัวมันนะฮะ เราสามารถปรับ Mic In ตรงนี้ได้นะครับ ความแรงของสัญญาณไมค์นะฮะต่อมาเป็น Pick Up ก็คือปรับความแรงของสัญญาณ Pick Up นะครับ สัญญาณ Input ของ Pick Up ที่เข้ามาในตัวเครื่องนะฮะแล้วก็ไปออกที่ Master ก็คือสัญญาณ Output ของตัวเครื่องที่จะส่งไปที่ Mixer นะครับ โอเค แล้วก็มาเป็นปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มด้านล่างจะสามารถกดได้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้นะฮะก็จะเป็นปุ่มของการควบคุมฟังก์ชันนะครับ ในการเข้าฟังก์ชันแล้วก็ปรับค่าต่างๆนะครับส่วนของเมนูนะครับ ส่วนของการเลือกนะครับ body guitar นะครับ แบบต่างๆนะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็มี anti feedback นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Effect นะครับ แล้วก็มาเป็นเรื่องของ Boost นะฮะซึ่ง 3 ตัวนี้ก็คือแยกกันอิสระนะครับเช่นเราเปิดปิด Effect นะครับ เนี่ย หรือว่าเป็น Boost นะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่า เดี๋ยวว่ากันในรายละเอียดใน part ต่อๆไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเบื้องต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายมี USB ครับสำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกายภาพของ Zoom A3 นะครับ เดี๋ยวพบกันใน part ต่อไปครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเจ้า Zoom A3 ด้วยกันนะครับ